กูซูนให้ตำรวจมื้อนี่แหมกูบอกว่าข้อหาอะไรอ่ะ
เออ
กูบอกเองที่แหละกูบอกว่าแซ่บ
เออ
เอ้าแหมขับรถมาปกติ
ขออีกรอบนึงอ้อมแหมไหมห้าเสียงสอง
เอ้า เอ้าแหมกูขับรถมาปกติ
อ่า
มึงรู้ไหม
อ่า
มันมันไอไอมันเอาไมอะไรของมันอะวอเหรอ
วอ
เออ
วอ
วอ วอไว้ตรงนี้แล้วกูได้ยินด้วยบอกว่า เออเออเรียกเรียกเลยเรียกเลยไอ้เก้าหกหนึ่งเก้าอ่ะเรียกเลยมันบอกให้เรียกทะเบียนรถกูกูได้ยิน
เออ
กูบอกว่าทีนี้พอไอ้ตำรวจมันบอกให้กูลดกระจกใช่ไหมตอนแรกกูลดฝั่งนี้เออมันดูมันดูฝั่งซ้ายมือกู
อ่า
กูลดกระจกฝั่งขวาแล้วมันเดินบอกมันบอกว่าชิดซ้ายหน่อยครับ
เออ
กูก็ชิดซ้ายไป
ขนมหูสับ
ทุกคนฟังกูนะ
เออฟังอยู่ค่ะ
กูตบท้ายไปมันบอกให้กูตบท้ายออกข้างถนน กูก็ตบออกไปปุ๊บแล้วกูแล้วมันก็เดินมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกูก็ ข้อหาอะไรกูถามอย่างนี้เลยนะ
เออ
เออวันนี้กูจะพูดนักเลงเพราะว่า กูกูหนึ่งหนึ่งวันนี้ไม่ศูนย์
ศูนย์ อ๋อโอเคหนึ่ง
โอเคตอนแรกกูศูนย์ตอนนี้กูขับรถมาเป็นหนึ่งละ
อ๋อใจร่มแล้วนึงละ
เออพวกมึงกูก็เลยบอกว่า ข้อหาอะไรกูพูดอย่างนี้กูไม่มีหางเสียงด้วย
มึงพูดก่อนนะกูปวดขี้แรง
เออ
เออแหมที่เรื่องนี้พวกมึงเข้ามาสี่ห้าพันเลยนะ เออจริงกูไม่แดกข้าวแล้ว
เออ
กูจะพูด
เออ
ทีนี้กูจะบอกว่า
ว่า
เดี๋ยววันนี้กูพูดไทยชัดมาเวลากูด่าเวลากูกูหนึ่งกูไม่ได้ศูนย์
เอาว่า
กูบอกว่าข้อหาอะไรมันก็เลยพูดว่า ทีนี้มันก็เลยยังไม่ตอบกู มันก้มไม่ได้ก้มธรรมดา
บุเม อ่า อ่า
มันนอนราบกับพื้นโอ้โหตำโอ้ยตำรวจลงทุนมากเลยแล้วมันก็ไปส่องอยู่ใต้รถ
โว้ อ่า ส่งเลยเหรอพี่
ใช่มันไปเนี่ยนอนราบกับพื้นเนี่ยมันท็อปมันทำอย่างนี้เด้อ
อ่าอ่าอ่าเอาแบบผมจริง
ทุกคน ข้อกูก็กูก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ข้อหาอะไร
ไม่วันนี้อันนี้ใต้รถอ่ะใต้รถอันนี้ใต้รถอ่ะสมมติอ่ะสมมติสมมติ
อันนี้อันนี้รถอันนี้อันนี้อันนี้รถกู
โอเค
อันนี้กูนั่งอย่างนี้
อ่าโอเคอ่ะหนูนั่ง
ไม่ไม่ไม่กูนั่งอย่างนี้สมมติ
อ่ะรอ อ่ะ
นี่พวงมาลัย
อ่า
ข้อหาอะไรกูไม่มีหางเสียงด้วยนะ
อ่า เออ
ปกติกูเป็นคนพูดเพราะมาก
เออใช่
กูจะบอกว่าข้อหาอะไรคะ
อ่า
กูจะพูดอย่างนี้แต่วันนี้กูพูดไม่เพราะเพราะว่ากูไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ วันนี้ เออ ใช่เพราะเราถูกใช่ไหม
ใช่กู ข้อหาอะไร
อืม
กูพูดอย่างเงี้ย มันยังไม่ตอบกู
เออ อันนี้กลมเบิ้ง
นี่ทุกคนมันทำขนาดนี้เลย
เออ
รถขึ้นมาว่าต่ำตายบอกผ้า
เฮ้ยเขาแบบอีนี่ใจเย็นเขาหนึ่งอยู่เขาหามศูนย์
อ๋อหนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่
เออเฮียสั่นเลย เออนั้น
เออ
เออนั้น
ชุดกากีมาด้วยชุดตำรวจ
หัวสมจริงมาก
แล้วมันก็บอกว่า ท่อ ท่อไม่มีอะไรนะท่อไอเสียคุณไม่มีที่พัก ไม่มีที่พักท่อไอเสียไอ้เหี้ยเลย
เราจะเขาบอกว่าทำไมไม่ถามทางที่ต้องดู
ทีนี้กูก็เลยบอกว่า ฮะ อะไรนะ
อ่า
ไม่มีท่อพักท่อไอเสีย
อ่า
ขับรถวิ่งตลอดทำไมไม่ทำไมไม่เรียกทำไมมาเรียกวันนี้ทำไมตั้งข้อหาวันนี้
เออ
กูพูดอย่างนี้เลยนะ
ก็คือว่าบอกว่าเซนมีกับแรงมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้ว
ตั้งแต่มอยยังไม่เกิดน่ะ
โอ้โห my god
ใช่กูก็บอกอยู่ว่า วิ่งตลอด
อืม
บางทีก็น้องอะค่ะก็วิ่งตลอดเข้ากรุงเทพตลอด
อืมแต่ไม่ค่อยถือแค่เทีย
แล้วมันพูดยังไงรู้ไหม มาตอนที่ไม่ตั้งด่านหรือเปล่าไม่ตรงนี้ตั้งด่านตลอดกูบอกว่า
โอ้ my god ว่า
ตรงนี้อะตั้งด่านตลอดเลยนะมันหัวเราะมันพูดไม่ออกว่าไอ้เหี้ย
อ่า มาใหม่หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่พวกนั้นแหละเออดูกูงัดข้อกับตำรวจวันนี้ถ้ากูไม่รีบนะ ว่าแม่งเอ้ย
อ่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เออ เออหนึ่งหนึ่งไม่ศูนย์
หนึ่งหนึ่งอย่าศูนย์
โอ้โหทุกคนแล้วมันไม่ใช่รถอันตี้คันเดียวนะมันมีกระบะหลายมันส่วนมากมันจะเอาแต่กระบะเพราะว่ากูขับกระบะมา
อืม
โอ้ เออแล้วมันอันตี้รู้มันแจกอู้มันก็อยากให้ไปสั่งมันออกนั่นแหละ เออบ้าบอ กล้องก็มีเออถ้ากล้องกล้องที่แบบว่าจับความเร็วอ่ะบินไปบ้านโอเคไม่ไม่ไม่เถียงไม่อะไรหรอกเออเราเร็วจริงแต่วันนี้เร็วก็ไม่เร็วอ่ะ ขับไม่เร็วเพราะว่าอันตี้จะรู้เลยว่าจุดไหนมีกล้องไม่มีกล้องเออกูฉลาดอยู่
โอ้เขากันแรงจะโดนเหรอเนาะ
โอ้
เราก็วิ่งตั้งหลายกี่ปีแล้วว่า
ใช่แล้วมันทุกคนแบบมันข้อหาแบบ อะไรวะมึงอยากได้เงินมึงก็บอกดีว่าพี่ขอ ค่าน้ำชาหน่อยอย่างเงี้ยเออกูให้เลยกูไม่ต้องเสียเวลาให้กูลงเรียกดูใบขับขี่ตอนแรกเขาฟอร์มบอกว่าขอดูใบขับขี่หน่อยครับเออกูก็ให้ไปเออ โอ้โห เพิ่งได้ใช้ใบขับขี่หลายปีมาแล้ว วันนี้แหละ เออจริงทุกคนเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้เนี่ย เออ นู่นเอาพวกตำรวจจราจรหนุนไป จับยาบ้าหน่อยดิ เนาะ เช่นอย่างถ้าเราผิดจริงอ่ะเออมันมาว่าเราจะไม่พูดเลยอะไรคนอื่นเขาก็โดนแบบเออถ้าพรบกูหมดกูไม่มีใบขับขี่เออปรับกูเลยกูไม่ว่ากูทำผิดจริง แต่อันนี้ หาสิหาข้อหายังเอาให้กู เออปรับไปสองร้อย
ปฏิหาว่าได้ยิ้มเอาอย่างเดียวบ่
เออ ทีนี้อันที่อ่านในใบเสร็จที่มันปรับใช่ไหม มันบอกว่า
จ้า
อะไรอ่ะประกอบประกอบไม่ไม่ครบส่วนประกอบอะไรไม่ครบว่าไอ้บ้า มึงก็ไปถามโรงงานรถสิ เออเชื่อไหมต่อไปกูจะออกรถ กูไม่ปรึกษา แฟนกูไม่ปรึกษาตัวกูเองหรอก กูจะไปปรึกษาตำรวจจราจรถ้ากูออกรถ
ว่าตรงไหนถูกบ้างบ่
ว่าตรงไหนมันถูกมันผิดเออถ้ากูแต่งมาจากถ้ากูแต่งมาจากไอ้โชว์รูม กูผิดไหมกูจะไปกูจะพาตำรวจจราจร ไปออกรถกับกูไปซื้อรถกับกูเลยถ้ากูออกซื้อรถไหมกูบ่ปรึกษาน้องบ่ปรึกษาพี่พ่อแม่หรือแฟนกูบ่ปรึกษาแม้แต่ตัวกูเองกูจะไม่ปรึกษา